อันนี้ไม่ได้ว่านะเพราะมันเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ที่วันนี้เขาออกมาเปิดเผยเรื่องประติมากรรมทองคำเรียกแบบนี้แล้วกัน
อืม ค่ะ
คือเราเคยเห็นใช่ไหมเราไปร้านทองมันจะมีรูปของประติมากรรมรูปม้ารูปปลารูปมังกรรูปเสือเอาตัวอย่างมาให้ดูหน่อยเพราะผู้เสียหายคุณวะเอ่อ
วนิวรนิดา
วรนิดาอ่อนชูสูงทรงหรือเจ๊เจี๊ยบมินิพลาซ่าสำเพ็งพร้อมกับคุณชนทัศน์ปัทมภูวดลกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวขอภาพที่วันนี้ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยนี่ คืออย่างนี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคือร้านทองอ่ะเขาจะมีตรงนี้แล้วเขาบอก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
ค่ะ
เวลาเราไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะเราก็ต้องคิดว่านี่เป็นทองประเด็นคือทางฝั่งของเจ๊เจี๊ยบ เขาบอกว่าเขาซื้อมาเมื่อแปดปีที่แล้วแล้ววันนี้เราไปดูเลยนะฮะ ปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยราคาทองมัน ห้าหมื่นกว่าเลยจะให้ลูกเนี่ยเออลองเอาไปขาย
อืม ค่ะ
ก่อนจะเอาไปขายเนี่ยคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าไปที่ร้านทองที่ตัวเองเคยซื้อแต่เขาไม่รับแล้วเขาบอกว่ามันคือของตกแต่งจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเขาก็เลยไปให้ร้านทองทั่วไปเนี่ยไปเผาพอเผาเสร็จเขาบอกมันไม่เหลืออะไรเลยเขาก็เลยสงสัยว่ามันเป็นพลาสติกหรือไม่
ค่ะ
เปิดเพจราคาสัตว์มงคลประติมากรรมขึ้นมาหน่อยว่าเขาซื้อมาเท่าไหร่อะไรยังไงยังปลามังกรเนี่ยเขาซื้อมาเนี่ย อันนี้คือเขาทดสอบเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเผาทีมงานเอาเพจก่อนเร็วเดี๋ยวเวลาหมดแล้ว นี่ฮะเจอไหมเจอไหมนี่
ค่ะ
เมย์บอกสิราคาที่ซื้อ
ปลามังกรค่ะ ซื้อมาแสนห้านี่ลดแล้วนะจากราคาเต็มสองแสนห้ารูปมังกรค่ะ ซื้อมาสองแสนห้ารูปเสือซื้อมาจากสี่แสนห้ารูปม้าซื้อมาแสนห้าค่ะ
คือเอาจริงๆคุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้เขาลองเผาให้เราดู เขาบอกมันคือพลาสติก
อืม
และที่สำคัญกลิ่นพลาสติกเนี่ยมันลอยขึ้นมาเลยกะว่าเอาไปขายเอาว่าอย่างน้อยๆก็ได้สักห้าหมื่นหกหมื่น
ค่ะ
มันไม่มีราคาไงฮะจนกระทั่งไปขอร้านให้คืนร้านก็ไม่รับคืนถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเผาแบบไม่เสียดายเลย ดูฮะ ไม่เหลือเพราะอย่างนี้ด้วยความเคารพนะเขายกตัวอย่างเจ๊ตั๊กในอดีต
อืม ค่ะ
เขาก็บอกเฮ้ย เจ๊ตั๊กมีข่าวแต่เจ๊ตั๊กเขาต้องไปพิสูจน์ตัวเองนะอันนั้นก็ต้องว่ากันไปเขาก็เลยบอกเออถ้างั้นเราซื้อมาเยอะด้วยเหมือนกันเนี่ยนะมันจะเป็นเหมือนกันไหมเลยสุดท้ายอ้าวมันกลายเป็นพลาสติก
ค่ะ
ลองฟังเสียงคุณวรนิดาก่อนที่ให้สัมภาษณ์ฮะ
จนกระทั่งน้องชายอะค่ะเขาก็มาแล้วก็บอกว่าเราก็เลยเลือกเอาตัวที่คิดว่ามันก็ใหญ่กว่านี้เนาะใหญ่กว่าปลาแต่ตอนแรกไม่ได้เอาปลาลงมาก็เลยมีม้าเนี่ยตั้งเอาไว้เป็นสิริมงคลหน้าร้านแล้วน้องก็เลยบอกว่าเจ๊ เอาไปตรวจไหมอยากรู้ว่าเป็นทองไหมเอาไปตรวจไหมเราก็เลยบอกว่าจะเราไปตรวจยังไงอะไรเงี้ยเขาก็ ก่อนไปตรวจเนี่ยน้องเขาก็ฉลาดเขาก็เลยแวะมาร้านเขาก่อนเฮ้ยเจ๊เดี๋ยวเผื่อไม่ต้องหลอมลองไปถามร้านมันไหมว่ามันจะรับซื้อคืนไหมอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วนี่น้องก็ถือรูปมาแล้วก็มาถามเขาก็ปฏิเสธละหนึ่งนะปฏิเสธการรับซื้อคืนแน่นอนแล้วก็ให้คำอธิบายกับน้องไปว่าน้องครับ อันเนี้ยมันไม่รับคืนมีเหตุผลก็คือหนึ่งมันเป็นของประดับตกแต่งบ้าน ซึ่งน้องเขาไม่ได้เป็นคนซื้อเองไงเขาก็อ๋อหรอครับหรอครับหรอครับอะไรเงี้ยก็กลับมาหาเรา ไปไปทดสอบมากับร้านอะเนาะไปเป่าแล้วก็ได้ได้เศษผงมาเนี่ยน้องก็ไปหลอมมาแล้วก็ แล้วก็โทรมาแจ้งเราว่ารู้ไหมอันเนี้ยมันเผาออกมาเจ๊มันไม่ใช่ทองเลยนะมันเป็นพลาสติกอะร้านเขาบอกเป็นพลาสติกเราบอกงั้นเอากลับมาสิเดินอ่าเนี่ยพอเผาเนี่ยน้องถือมาอย่างเงี้ยบอกเนี่ยผมเผาไปแค่หนึ่งตัวนะไม่เผาหมด มันออกมาเป็นอย่างนี้แล้วอะเราบอกเฮ้า มันไม่มีทองเลยเอายังไงดีเราก็เลยรีบกลับมาร้านเขาแล้วเรามาด้วยตัวเองเพราะนี่
คุณผู้ชมครับแล้วเอาจริงส่วนใหญ่ไอ้รูปแบบนี้มีขายเยอะนะเมย์
ค่ะ ใช่
เดี๋ยวลองเปิดรูปขึ้นมาหน่อยแต่ให้ความเป็นธรรมร้านคือวันนี้ต้องขอบคุณของพี่หนุ่มกรรชัยกันเลยนะเพราะจริงเนี่ยบรรดาเจ๊กับลูกๆเนี่ยไปออกแล้วปรากฏว่าอะไรรู้ป่ะคือร้านเนี่ยอันนี้ผมพูดเหมือนกับที่พี่หนุ่มพูดอะแล้วส่งนักข่าวไปที่ร้านเขาขู่จะฟ้อง
ค่ะ อืม
ถ้าออกปุ๊บเนี่ยเขาฟ้องเราก็งงบอกทำไมอะเขาคนเดือดร้อน
ค่ะ
คือคุณต้องอธิบายสิ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ของคุณเนี่ยคืออะไรประเด็นคือวันนี้ขอไปที่คุณชนะทัศน์หน่อยนะอีกคนหนึ่งที่ช่วยเหลือเรื่องนี้คุณชนะทัศน์วันนี้แกก็เลยลองเผาให้ดูปรากฏว่าหลังจากเผาอะไรเสร็จสับเรียบร้อยเขาบอกเฮ้ยมันเป็นเหมือนกับพลาสติก
อืม
มันเป็นเหมือนกับพลาสติกแล้วเขาซื้อมาเป็นแสนคุณผู้ชมเวลาเข้าร้านทองเอาจริงเราเห็นแขวนรูปอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดว่าเป็น
ค่ะ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เราผมก็ยังเคยคิดเคยไปร้านทองแต่นี่ไม่เอ่ยชื่อนะอันนี้ร้านทองเขาใหญ่มาก ผมอยากได้รูปมังกร
อืม
ยังถามบอกพี่อันนี้ทองทองใช่ไหม เขาจะตอบเหมือนกันหมดใช่ทอง
อืม
แต่ดีไม่ได้ซื้อแต่ไม่ได้ว่าร้านเขาไม่ดีนะเขาอาจจะเป็นทองก็ได้แต่ผมก็เคยเจอแล้วผมก็ถามเป็นทองหรือเปล่าเขาบอกทอง
ค่ะ
เจ๊ก็เหมือนกันถามร้านนี้ทองไหมทอง คนก็ต้องคิดว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
จุดเก้าเก้า
แต่ก็เข้าใจร้านได้ว่าเพราะมันออกมาเป็นแผ่นแผ่นน้ำหนักเนี่ยมันคงไม่ได้เยอะแต่ก็หวังว่าถ้าเผาเสร็จมันควรเหลือแบบเป็นมูลค่าทอง
อืม ค่ะ
แต่ปรากฏร้านทองบอกมันไม่เหลืออะไรเลยเขาก็งงบอกเอาแล้วซื้อมาสองแสนแสนกว่าไม่ตายเหรอ จนคุณชนะทัศน์ก็บอกว่าอันเนี้ยเขามาร้องเรียนถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยอยากให้ร้านทองรับผิดชอบร้านทองจะรับผิดชอบยังไงแล้วของแบบนี้มันขายกันเยอะมากแต่ก็ไม่ได้บอกว่าร้านอื่นไม่ดีนะขอฟังเสียงคุณชนะทัศน์ให้สัมภาษณ์ก่อน
อืม
ปรึกษาผมเนี่ยผมก็บอกว่าผมก็เคยเป็นเป็นคนหนึ่งที่ได้รับของขวัญเล็กๆกับแก แล้วพอแกมาเล่าให้เราฟังเฮ้ยมันใช่เหรอวะเราก็มาจับดูแล้วมันก็แปลกๆก็เลย บอกสารน้องว่าดำเนินการเลยลองดูพอไปไปหลอมแล้วแล้วมันก็ไม่ใช่ก็เลยมาติดต่อร้านร้านก็บ่ายเบี่ยงมาตลอด ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ต้องขอความช่วยเหลือจากพี่น้องสื่อมวลชนว่าเฮ้ยช่วยหน่อยได้ไหมจะได้จะได้จบจบเพราะเขาก็ตั้งป้อมกับเราเพราะใช้คำว่าเอาใบเสร็จมา แต่ถามว่าแปดปีนะ
ยา
คำว่าใบเสร็จแปดปีนะและส่วนมากเนี่ย ผมรู้จักนิสัยพี่สาวผมนี้เขาซื้อเงินสด
ไม่เก็บอืมไม่ค่อยเก็บบินไม่อะไรด้วย
ซื้อเงินสดตลอด คือ
คุณผู้ชมครับแล้วสุดท้ายวันนี้ ร้านเนี่ยเขาเลยบอกกับพี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็บอกสื่อมาได้
ค่ะ อืม
คือตอนแรกอันนี้พูดตรงกันพนักข่าวบอกโหพูดจาไม่ดีเลยอะแต่วันนี้คุณยุ้ยสอสอสีดาใช่ไหม
ส
อ่านว่าอะไรเนี่ย
สรศิดาน่าจะนะคะ
สรสีดาตัวแทนร้านทองเอาวันนี้เจ้าตัวยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วขอโทษแทนคนที่พูดไม่ดีกับนักข่าวอย่างนี้เขาบอกมันคือทองจริงแต่มันเป็นทองไมครอน
อืม ค่ะ
หรือว่าฝุ่นทองถ้าอธิบายโดยย่อๆ
ใช่ค่ะ
ขอภาพ insert ของเจ๊หน่อยสิเมื่อกี้เนี่ยม้า ปลาเสืออะไรเนี่ยเอาขึ้นมา insert หน่อย เขาอธิบายว่ายังไงและทำไมเผาแล้วมันไม่เหลือเม
ทางด้านคุณสรศิดานะคะก็คุณยุ้ยก็อธิบายเหมือนกันค่ะ
หรือคุณยุ้ย
ว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ เรื่องของทองเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า น้ำหนัก ศูนย์จุดห้าสาม กรัม แล้วเขาก็เอาใบตรวจคุณภาพของบริษัท แพนด้าจิวเวลรี่ที่ได้มาตรฐานเนี่ยมาด้วย เขาบอกว่างานนี้ทองมันเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แต่ว่าเขาไม่ได้บอกน้ำหนักลูกค้าว่าน้ำหนักทอง ศูนย์จุดห้าสาม กรัม
และมันเป็นงานศิลปะ
อืม
มันจึงมีมูลค่าเอาต้องให้ความเป็นธรรมร้านเขาด้วยทีมงานเอาใบอีกใบหนึ่งเร็วเดี๋ยวเวลาหมด
ค่ะ
ใบอีกใบหนึ่งใบการันตีใช่ไหม
ใบวิเคราะห์ผลทอง
เออใบวิเคราะห์ผลทองเพราะฉะนั้นเนี่ยคือน้ำหนักทองเนี่ยมันไม่ได้เยอะมาก
ค่ะ
แต่อย่างนี้แต่ถ้าคุยแบบภาษาชาวบ้านเขาบอกเหมือนกับ
อืม
ไมครอนเหมือนฝุ่นทองอ่ะใช่ไหม
อืม อ่า มันมันน้อย
ซึ่งมันจะน้อยมากคุณผู้ชมฮะแต่ถามว่ามันมีทองไหมก็มีทองอ่ะแต่บริษัทที่เขารับทำจากร้านของคุณยุ้ยมันเป็นบริษัทระดับโลก
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งมันคืองานศิลปะ
ค่ะ
ศิลปะมันมีค่า แต่ด้วยความเคารพบางคนก็ดันบอกว่าไอ้ศิลปะแบบนี้ทำไมก็ก็เห็นที่อื่นก็วางขายแต่เอาแหละต้นที่ยุ้ยเขารับมาเนี่ยอาจจะเป็นแบบ
ค่ะ
masterpiece หรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้น ต่อไปนี้ต้องอธิบายให้ชัดดิใช่ไหม
ค่ะ
ว่ามันคือทองแต่ทองทั้งหมดมันน้อยมากใช่ไหม
อืมมันน้อยมาก
เพราะตอนที่เราซื้อเราก็คิดว่าทั้งปึกนะคือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
ค่ะ
ฟังเสียงคุณยุ้ยอธิบายเนี่ยฮะ
ซึ่งอันนี้เรา
แต่ไม่มีนโยบายในการรับซื้อคืนมาเสมอตั้งแต่เราขายมาเป็นแบบหลักสิบกว่าปี
คือเรา เรารับเอาไปเขาเรียกว่าไปไปซ่อมไปซ่อมแซม
ใช
มีการดูแลห่ลังการขาย
ดูแลหลังการขายให้
แต่ว่าเราไม่รับซื้อคืนแล้วก็เอาเงินคืน
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันไม่ถ้าคุณต้องการที่จะซื้อมา
อืม
เพื่อมาขายคืนได้ขอแนะนำให้ซื้อเป็นทองแท่งหรือเป็นทองรูปพรรณนะคะ
อืม ครับซึ่งเอ่อภาพหัตถศิลป์ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ ภาพทองหัตถศิลป์
หัตเอ่อภาพทองหัตถศิลป์เนี่ยฮะเอ่อความเขาเรียกอะไรมูลค่าของมัน เอ่อไม่ได้อยู่ที่ที่จำนวนทอง
เนื้อทองใช่ค่ะ
ไม่ได้อยู่ที่น้ำหนัก
อยู่อยู่ที่ตรงตรงไหน
เอ่อค่าแรงต้องมีแน่นอนนะคะค่าดีไซน์ออกแบบแน่นอนเพราะว่าสิ่งพวกนี้ที่เราทำมันเอ่อแต่จริงๆเรื่องนี้พี่ก็คิดว่าคนที่ให้คำตอบได้ดีที่สุดคือทางโรงงานผู้ผลิตเนาะแต่ถ้าพูดเท่าที่เราเข้าใจนะคะเพราะว่า สินค้าพวกนี้มันต้องใช้ฝีมือค่อนข้างสูงความแม่นยำ แล้วก็มีความรู้มีความสามารถต้องการเทรนมาเครื่องจักรที่ใช้ต้องมีการ ซื้อนำเข้าเข้ามาอะไรของเขาเราก็อันนี้เราไม่ทราบแล้วแต่ทีเนี้ยเขาก็ ทำตามขั้นตอนของโรงงานนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีคอสหมดเนาะแล้วก็เป็นการให้คุณค่าทางจิตใจมากกว่า
อืมซึ่ง ผู้บริโภคลูกค้าทุกคน
นี่ฮะ อ่ะเพราะฉะนั้นก็ฟังสองข้างต่อไปนี้เราเข้าร้านทองเนี่ยคือถ้าไปบอกว่าทองคนก็คิดว่าทั้งปึกคือทอง
ค่ะ ค่ะ
การเยียวยาเปิดเพจหน่อยก่อนจะจบเพื่อความเป็นธรรมร้านจะเยียวยายังไงนะครับเมย์
วิธีการแรกค่ะ จะซ่อมแซมสินค้าให้กลับมาสู่สภาพเดิมให้ อันที่สองก็คือบอกว่าจะจ่ายในราคาใบกำกับภาษี คือมันไม่ตรงกันอย่างนี้ เพราะว่าบิลเงินสดของคุณเจี๊ยบเนี่ย สมมุติมังกรเนี่ยจ่ายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น
อืม
ใบกำกับภาษีของร้านมันแค่แสนสาม เพราะฉะนั้นมันหายไปเยอะ
อ้าว
คุณเจี๊ยบก็เลยบอกว่าไม่ได้สิ ฉันมีใบบิลเงินสดแบบนี้คุณต้องจ่ายฉัน สองแสนห้าหมื่น แต่ร้านก็บอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวใจเย็นขอศุกร์หน้า เดี๋ยวจะไปค้นใบกำกับภาษีเก่ามาดู แล้วดูว่าตรงกันไหม
คืออย่างนี้มันมีเรื่องใหญ่นะ
แล้วเดี๋ยวหาทางเยียวยาอีกครั้งหนึ่ง
สมมุติว่าร้านค้นเจอแสนสามแต่เจี๊ยบบอกซื้อมา
สองแสนห้า
มันก็มองได้สองอย่างว่าเอ๊ะคุณเจี๊ยบจำราคาผิดหรือไม่
อืม
แต่ถ้าเจี๊ยบจำราคาไม่ผิดร้านก็จะวุ่นนิดนึงตรงที่ว่าเอ๊ะแล้วแจ้งเรื่องภาษีอะ
อืม
เพราะคุณรับเข้ามาสองแสนกว่า
ใช่ แต่คุณเจี๊ยบเขามีบิลเงินสดไงคะ แต่ร้านบอกว่านี่มันบิลเงินบิลเงินสดไม่ใช่ใบกำกับภาษีเอ
อ๋อ อ๋อมันมีเงินสดแต่ประเด็นคือทางฝั่งของเจ๊เขาก็บอกมันตั้งแปดปีแล้วอะ
อ ค่ะ
ถูกไหมฮะบางอันเขาก็หายไป นี่ เอาละสิฮะ
ค่ะ
เพราะตอนแรกเห็นบอกว่าถ้าไม่ได้เนี่ยอาจจะเป็นคดีความกันเลยแต่วันนี้ร้านเขาชี้แจงแล้วนะ
อืม ค่ะ
แล้วต่อไปนี้ถ้าเราจะซื้อเราต้องถามก่อนว่า แหมถามว่าอะไรอ่ะ
<laughs> มันเป็นฝุ่นทองหรือไม่
ก็เขาบอกว่า มันเป็นฝุ่นทองใช่ไหมนี่ฮะแล้วถ้าขายยังไงส่วนใหญ่ไอ้พวกนี้เขาไม่รับคืนอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ